ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินหลงเข้าไปในทะเลทรายกับอูฐสาวตัวหนึ่ง เขาหาทางออกมาไม่ได้ เขาเดินจนหมดแรงอ่อนล้า ทิ้งตัวลงนอนอย่างหมดหวัง ลำพึงลำพันกับตัวเองว่าโอ้พระเจ้าข้ายังเป็นหนุ่มพรหมจรรย์ยังไม่เคยมีเมีย ยังไม่ได้รู้รสชาติเลยว่าการมีเมียเป็นยังไง ข้าจะต้องเอาชีวิตว่าทิ้งไว้ที่นี่แล้วหรือนี่ แล้วเขาก็หันไปมองอูฐสาวแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าอูฐ ไหนๆเราก็จะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่อยู่แล้ว เจ้าก็ยอมเป็นเมียข้าเถอะนะ อูฐสาวได้ยินถึงกับสะดุ้งถอยหลังเลยทีเดียว ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนเดินย่างสามขุมเข้าหาอูฐสาว อูฐสาวก็เดินหนีไป หยุดสิอยู่นิ่งๆยอมข้าเถอะ อูฐสาวก็ไม่ยอมมันก็เดินหนีไป ชายหนุ่มก็พยายามเดินตะล่อม จะเอาอูฐสาวทำเมียให้ได้ แต่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่ยอมอยู่ดี โธ่ เจ้าอูฐเนรคุณขอแค่นี้ก็ไม่ได้ เขาเดินตามอูฐสาวต้อยต้อยยังไม่ลดละความพยายาม ทันใดนั้นสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นอนสลบไสลอยู่กลางทะเลทรายเสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่ง เขาตะลึงงันอุทานออกมาอย่างดีใจว่า โอ้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่เมตตา จากนั้นเขาก็ถลาไปประคองเธอ ช่วยปฐมพยาบาลจนฟื้นให้อาหารเธอกินและให้น้ำเธอดื่มจนเธอมีอาการดีขึ้น หญิงสาวรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของชายหนุ่มเป็นอย่างมาก เธอพูดกับชายหนุ่มว่า ขอบพระคุณท่านมากที่ช่วยชีวิตข้าไว้ หากว่าท่านไม่ช่วย ชีวิตของข้าก็คงจะหาไม่แล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าขอเป็นทาสรับใช้ท่านอยู่ดูแลปฏิบัติท่านตลอดไป ทั้งร่างกายและชีวิตของข้าเป็นของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไร หรือว่าจะใช้ให้ข้าทำอะไร ข้ายินดีทำตามคำสั่งท่านทุกอย่าง ชายหนุ่มได้ยินดังนั้น ก็ตาลุกวาว เขาหันไปมองอูฐสาวอย่างเยาะเย้ย แล้วก็หันมาพูดกับหญิงสาวว่า จริงหรือ เจ้าจะทำตามคำสั่งข้าทุกอย่างจริงหรือ หญิงสาวก็ตอบว่าจริงแท้แน่นอนนายท่าน ชายหนุ่มยิ้มแป้นแล้วก็พูดขึ้นว่า ดี งั้นเจ้าก็ช่วยจับเจ้าอูฐตัวนี้ให้มันอยู่นิ่งๆให้ข้าที ข้าจะเผด็จศึก